97 เข้าเลขท้ายลอตเตอรี่เต็มๆสำนัก10อันดับ เลขลุงหวังเจาะใจ เจ้าแม่ตะเคียน เลขเจ้าพ่อปากแดง มาให้ดูเป็นแนวทางก่อนอั้น ร่วมมาเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้ที่สมพร Channel YouTube ก่อนจะไปรับชมคลิปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดลูกกระดิ่งให้เราด้วยครับ เดี๋ยววันนี้นะครับแอดจะนำเรื่องราวนะครับทั้งหมด 4 สำนักมาฝากทุกท่านนะครับที่เข้าก็จะเห็นเป็นนะครับ10 อันดับนะครับเลขเด็ดนะครับจัดนะครับก็เข้านะครับเลขท้ายลอตเตอรี่ 97 ตรงๆเลยนะครับใครที่นะครับตามก็ได้โชคได้ลาภกันไปนะครับแล้วนะครับในงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับก็มีให้มาดูกันแล้วนะครับก็มีนะครับ 64 14 12 89 67 26 84 65 11 28 89 นี่ก็เป็นสถิตินะครับปีที่แล้วก็ทำสถิติออกเยอะเลยนะครับแล้วก็ตัวเลขที่น่าสนใจก็จะเป็น 28 นะครับเดี๋ยวเรามาดูเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ เจ้าแม่ตะเคียนนะครับงวดที่แล้วก็นะครับก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับหรืออาจจะมาก็ได้นะครับก็จะมีมาให้เด่น 6 นะครับแล้วก็มีรอง 4 3 ตัว 7 4 3 2 ตัวมี 4 0 0 4 6 1 1 6 4 3 3 4 6 3 3 6 4 9 9 4 6 9 9 6 นะครับก็ถือว่าเลขค่อนข้างที่จะสวยนะครับแล้วก็เด่นก็ค่อนข้างที่จะมาเยอะทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูเจ้าพ่อปากแดงนะครับเด่นก็ให้มา 3 นะครับแล้วก็รองก็เป็น 9 นะครับ 3 ตัวนะครับก็จะมาให้มานะครับ3นะครับ5 3 6 0 9 1นะครับแล้วก็จะมีสามเหลี่ยมพีระมิดนะครับแล้วก็ขีดเป็นเด่น3นะครับแล้วก็จะมี3ตัว5 6 4 3 1นะครับ2ตัว3 4 3 6 3 9นะครับก็ถือว่าตัวเลขก็น่ารุ้นทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูของนะครับเลขเจาะใจลุงหวังนะครับเลขเจาะใจลุงหวังนี่ก็ถือว่างวดที่แล้วนะครับก็ใกล้เคียงค่อนข้างที่จะมาเลยนะครับแต่ก็มีตัวเลขที่สวยทีเดียวนะครับที่น่าสนใจนะครับก็มีนะครับ3และ5นะครับเหนือใต้นะครับตรงกลางหัวใจก็จะเป็น3นะครับจะมีคู่เงินนะครับ3 4 3 6 3 8 3 9 5 3 5 4 5 8 5 9นะครับขุมทรัพย์ก็จะมี5 3 8นะครับนี่นะครับเป็นลุงหวังเจาะใจ เดี๋ยวเรามาดูนะครับสำหรับโค้งสุดท้ายนะครับโค้งสุดท้ายก็เด่นเลยนะครับ79 79 ก็ถือว่าตัวเลขที่สวยนะครับที่น่าสนใจครับเด่นนะครับให้มา7นะครับก็จะมีนะครับ70 73 74 76แล้วก็จะมี3ตัว5 7 4 0 7 6 1 9 4 3 9 6นะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็เป็นนะครับ ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับยังไงก็ตามนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับดวงขึ้นอยู่กับดวงใครดวงมันนะครับรับชมเสร็จแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามผ่านหน้าจอไว้เลยนะครับเพื่อจะไม่พลาดนะครับข่าวสารใหม่ๆคลิปใหม่ๆนะครับมาฝากทุกท่านนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงสูงนะครับสวัสดีครับ